สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ศูนย์รับออกแบบบ้าน Full House Design นะคะ ทางทีมงานเนี่ยจะเป็นเพจที่รับออกแบบบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์บ้านไม้ สไตล์โมเดิร์น สไตล์ร่วมสมัย นอร์ดิก ไทยประยุกต์ หรือว่าจะเป็นสไตล์พูลวิลล่า คาเฟ่ ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ มีหลากหลายสไตล์ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ทางทีมงานของเราเนี่ยออกแบบปรับแบบตามความต้องการตามงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้ได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าต้องการบ้านสไตล์ไหน พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ ต้องการลานจอดรถไหม เพิ่มสระว่ายน้ำ หรือต้องการพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ทำสวนเท่าไหร่ สามารถแจ้งกับทางทีมงานได้นะคะ ทางทีมงานเนี่ยจะรวบรวมความต้องการทั้งหมดออกแบบนำเสนอลูกค้า ท่านไหนนะคะที่อยากจะเห็นผลงานของทางทีมงานที่ออกแบบไว้ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์รับออกแบบบ้าน Full House Design นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง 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 เก้า ห้า ทางทีมงานของเราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลงานที่ทางทีมงานได้ออกแบบให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ที่เราออกแบบมาเนี่ยคือออกแบบตามคอนเซ็ปต์ตามความต้องการที่ลูกค้าแจ้งมา มีหลากหลายสไตล์มาก ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์รับออกแบบบ้าน Full House Design ได้นะคะ